สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดี อยู่ที่ คุณชายตูลู อันนี้ก็หลังจากที่เรากลับมาจากบ้านสวนนะคะ ไปขุดเสา ทำทางเนาะทางเข้าบ้านสวนก็กลับมา แล้วก็มาทำความสะอาดให้คุณชาย ตูลูหนึ่งนะครับ ส่วนตูลูสองนั้นก็เลิกเรียนมาก็
กิน
ฮะ
กิน
สวัสดีครับวะ กินอย่างเดียวเลยมาถึงก็กินเลย
เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหม
เบนเบนเบน
ไปพูดไปพูดไปพูด
ไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น
พูดไปพูดไปพูด
นั่นเห็นไหม นักเรียนเรา สั่งอีกอย่างได้อีกอย่าง
ไปก่อไฟว่า
ขาเลย ขาลูกขาเออ
เอ้ย
ย่างปลาพวกนั้นยายพวกกินด้วย
ทองใหญ่โพดคิดค้นเว้ย
<laughs> เอา ตูลูท้องใหญ่
ถามไม่เห็นมาขายอีกเลย ก็ไม่ได้ไปซื้อฐานตะเหรียญ เอามาขายตะเหรียญกี่บาทนะตา200เท่าไหร่
ทำไม
ซื้อปลาเขาได้เช้า
ปลาอะไรคะ
ปลา ปลา คั่ง ปลาเหมือนปลา
ตอนนี้พ่อทำความสะอาดตูลูก็จะประมาณแบบว่า อ้อนนะอ้อน โอ้มีอะไรอยู่บนหัวด้วย อันนี้ทำความสะอาดช่วงเย็นนะคะ ลูกครับไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ
วันนั้นยายหน่อย เอามา ตอนนั้นเนาะยายหน่อยเขาให้ทานทุ่ง
ฐานบ้านเขาเยอะแยะ
ยายหน่อยเขาให้ทานทุ่งหนึ่ง
ตอนนี้อ้อนพ่ออยู่นะครับส่งเสียงอ้อนอยู่
ไหน ทานตะพดเด้ยายตะพดก็บอกว่าเอายายถุงหนึ่งก็เหลือบ้านจับแต่งงานที่แนนเด้ บ้านเขาเสากี่เตาวะสองเตาบ่
โอ้ต้นไม้ค่ะต้นสองต้นเนาะ
ตู ทำไงก่อนตู พักก่อน
เขาบอกว่าให้คนเอาอยู่ไม่ใช่เขาไปมันเอาไปหมด
พักก่อน
โอ้ยเขาไม่เอาไปหรอกอยู่บ้านเขาเยอะแยะ
บ้านยายยันน่ะเลย เขาว่ายาหมูเอา
สวัสดีครับ
พักก่อนตู
สลิงมาคนเอาเด้อเขาว่าเขาก็
ครับเสียงด้วยเสียงด้วย
เล็กน้อย
อ่าน
ให้หมอนถุงนึง
ตูลูมิดไม่มีเสียงกับหมู
กันถือยาเดี๋ยว
พัทยาพรอยู่
โอ้ ให้ตูหนึ่งลูกตูสองก็หนึ่งลูกตายละ นั่น เอาย่าเอาย่า เอาดิครับสวยๆตู ครับสวยๆก่อนเสียงด้วย ไหนทำยังไง
พักก่อนตู ตูพักก่อน
โอ้โหเสียงนี่ โยนยาก็ไม่ถึง ใส่กางเกงดีเลยทำไมใส่กางเกงบิดเบี้ยวบิดเบี้ยว
มันเป็นวิธีไอซิมโต
นวดนวดบาให้หน่อยแล้วมึง
1,000 บาท
เอ้ยให้หมดเลยมีเท่าไหร่ เอาแล้ว ปวดหัววันนี้ไล
แซ่บบอ แซ่บบอตู
วันนี้ไลกระเพาะด้วย
ไม่ได้
ปวดหัว เดี๋ยวดูนวดให้มันถูกขมับหน่อย
เดี๋ยวงานโตๆแล้วเดี๋ยวพ่อไลฟ์
เออเพราะเขาไลแอปฟ้าแอปแดง หมูไลต่อต่อด้วย
งาน
ครอบครัวตะกลมนะต่อไม่อันนั้นนะ
ไลฟ์ตกแต่
พาตูลู ต่อต่อของพ่อนะ
เอาป้อน่ะต้องใช้ครอบครัวตะกลมให้หนู
โอ้ยแม่ไลไปแล้วเมื่อกี้นะครอบครัวตัวกลมนะแม่ไลช่องครอบครัวตัวกลมนะเมื่อกี้นะ โอ้จกตากัน โอ้โหพี่ตูดูฟินดูมีความสุขนะคะ ตรงนี้ทำความสะอาดนะคะ
มันเที่ยวด่าที่สุดเลย
มันเกี่ยวดักพี่ตูหมูเคยจับพี่ตูยัง
ไม่เลย
<laughs> ยังไม่เคยจับพี่ตูเลยนะ เออนวดตรงนี้ด้วยนี่ตรงบ่านะ โอ้โหดูกินหญ้าอย่างอร่อยเลยนะคะ โอ้เจ็บเอวเลยหมู
คืออะไร
ไม่รู้แล้วมันเหมือนร่างกายมัน เพลีย มันก็เลยแบบเสียศูนย์ทุกทรงทุกส่วนเลย พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้
วันศุกร์
โอ้พรุ่งนี้วันศุกร์
โอ้ยอยากไปแข่งงานด้วย
หมูอยากไปแหงานด้วยเว้ย
โอ้ย ไม่ได้ไปหรอกนะไปวันเดียว
ไปวันเดียวเอง
ไปตอนเช้าวันเดียวเอง กลับคืน
อ้าวไอ้กาป่ะล่ะ
เขาน่าจะไม่ได้ เอาแค่วันเดียวมั้ง
เขาไม่ให้ไปแสดงไง ให้เขา
น่าจะวันเดียว ก็ดีเหมือนกันเนาะตูลู
มาตัว
สงสัยตูลูไม่อยากให้พ่อไปหลายวันให้ปู่ไปหลายวัน ให้ไปแห่วันเดียวพอใช่ไหม โอ้ยน้ำตาไหล <laughs>
น้ำตาไหลบุญบุญ อย่าวางไว้เด้อคุณ บาปกรรม
บาปกรรม
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้
มันผู้นี่บ่
ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี
เออ
โตสูงใหญ่คือสัมใบลาน
มือ
ทรมานอีหลี
เออ
ปากซ้ำหูเข็มน้อย ห้องให้ไผซอย กะว่ามีไผซอยได้
เออ
ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง
โอ้ย
เมื่อแม่ยานแต่เจ้าหลงผิด
เออ
ให้คนบงการชีวิต
เอาตูโยกด้วยตู
แล้วบ่คิดฮอดบาบุญ
นั่นตูรูโยกใส่เสียงเพลง
วางใจเจ้าลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้าก็มา
โอ้โหขาที่ห้าออกแล้วครับขาที่ห้า
ทำตัว ต่อผู้เรามีพระคุณ เหตุให้แม่หอ
คอยดูนะครับหญ้าหมดแล้วจะทำเนี่ย
น้ำตาไหลบุญบุญ เอาใหม่ๆเลย
ละวังไว้เด้อ
แม่ ตอนแรกเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
บุญ คุณแม่พอ
หมดหญ้าอีกแล้วทีนี้หมดหญ้าแล้วเอาว้าวุ่นนะครับว้าวุ่นจะทำยังไงทีนี้เอา
ควรยอ ค น ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่
จะขอแบบไหนอีกทีนี้ ดูวิธีการขอของพี่ตูแล้วจะทำยังไง
ให้เจ้าดูแล แทนคุณ
อ้าวโยกโยกเอาโยกจะสวัสดีหรือจะส่งเสียงหรือจะทำอาการแบบไหนเอา ว้าวุ่นเมื่อพระสอนไม่อยู่
ด่าพ่อ ตีแม
นี่ไอ้นี่อะไรที่แม่นี่
่
นั่นเห็นไหมเห็นไหมทำยังไงครับทำยังไงครับ
จะรู้ทำไงครับ
โอ้โห หลอดไฟจะนะ รู้ทำไงครับนี่ดูอะดูเวลาพ่อไม่อยู่นะครับอ้าวขอเสียงครับขอเสียง เสียงครับ เสียงยังไงครับ
ว่ามันนั่น
หลอดไฟมันจะติด
โอ้ไตกินกันเลย
ไหนเสียงทำไงครับ เอาจะทำยังไงดีครับ เมื่อคุณพ่อไม่อยู่แล้ว เอาจะทำยังไงใจเย็นก่อนหมูยืนรอตรงนั้นก่อนพี่ตูจะทำยังไงเอา
หนูทำยังไง
พี่ตูทำ
ครับก่อนนะ
ครับก่อนไหม สวัสดีครับก่อนไหมครับ
ไปทำไหม
ดูหน้าสิดูหน้าสิ ดูสายตา โอ้โห อะไรจะขนาดหนัดใช่ไหม ทำยังไงครับ นั่นจะกระชากโซ่ นี่สวัสดีครับย่อสวยๆด้วยย่อสวยๆด้วย
ย่อสวยๆย่อสวย
ย่อด้วยครับ
ๆย่อด้วยย่อด้วย
ครับเอาครับก่อนเร็วครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับ
ย่อด้วย
ไหนย่อครับสวยๆย่อครับสวยๆอ่ะย่อ
ย่อแบบนี้ดิ ทำแบบไม่ได้ตั้งใจ แปะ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 
เก่งมากเพื่อของกินเหมือนเอาหมูเลย
อยากไป
อร่อยทุกอย่าง
กินหมาบัว
อยากกินอะไร
หมาบัว
ขอตูลูอ่ะ
ตู้ขอเงินหน่อย
<laughs> อยากไปกินหมาบูคืออะไร
สบู่
อยากไปกินชาบู ขอเงินตูลู ตูลูมีเงินไหมครับ
มีสงสัยให้ไปแล้ว
กินไม่ได้หยุดปากเลย
ตู้ขอเงินหน่อยสัก1,000 บาท
ชาบูเท่าไหร่เอาชาบูเท่าไหร่ก้อนละ10 บาท โอ้โห พอได้หญ้าแล้ว ยืนกินอย่างเฉยนะคะ เราดูถ้าหมดคำนี้แล้วจะทำยังไงอีกนะ ว้าวุ่นต่อ อู้ หมดภายในพริบตา หญ้าหนึ่งมัดนะครับ จิ๊บจิ๊บเลย นู่น เก็บกินทุกเม็ด นู่น อร่อยมากครับ หญ้าอ่อนๆ หญ้าตะมุตะมิ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยไหมตู
อร่อยไหมอร่อยดูที่ท้องนะคะ ดู โอ้โห
แม่เลี้ยงมาอย่างดี
พ่อแม่เลี้ยงดีใช่ไหม <laughs> เหมือนแบบนี้ใช่ไหม อันนี้พ่อแม่เลี้ยงดีไหมครับ
ใช่
เลี้ยงดีแบบไหน
ให้กินข้าว วันละพันถ้วย
<laughs> เขาบังคับให้กินไหมหรือบังคับให้หยุด
ตู มันเข้าไปอยู่
<laughs> อ่ะตัวรูนี่บังคับให้หยุด อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้บังคับกิน เห็นไหม พอหมดแล้วก็ส่งเสียงขอกิน
อันนี้มัน
มัน นั่น เสียงแบบไหนอีก หมดอีกแล้วครับ หมดอีกแล้วไหน เสียง โอ้ เอา ตอนนี้หัวจะทิ่มอีกแล้ว
หัวจะทิ่มตีลังกา
หัวจะทิ่มอีกแล้วครับ ไหน เสียงหวานหวาน ถ้าอยากกินต้องเสียงหวาน เสียงหวาน หวานครับ หวาน หวานเจี๊ยบเร็ว
กินแต่ของหวานๆให้เสียงมันเหมือนบ้าง
โอ้กินยาบ้าง กินของหวานเยอะแล้ว ครับ
ย่อครับดีๆ
ครับดีๆเร็ว ครับ
ครับ
อ้าว ไม่ทำก็ไม่ได้กินนะ
ไม่ให้กินได้
เสีย
ไม่ให้กินได้
งด้วย เอาเราดูด้วยเสียงจะออกไหม หมูคิดว่าเสียงจะออกไหม
โอ้
ครับ
ทำหน่อยตู เดี๋ยวไม่ให้กินได้
ไปเอาย่ามาหนึ่งมัด เร็วๆเขาคับแล้ว
ไหนเขาตัวไหน
แล้วก็ทำหัวย่อเลยแล้วก็เอาย่าหมาก็รอเสียง อ่ะ ไหน ทำอย่างไรครับ
1,500
มันให้อีกแล้วทำอย่างไรครับ เสียงครับ เสียง
พอนะ
โอ้ยามเคยถึงพี่ตูเลย ขอเสียงหน่อยครับ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปครับ โอ้โห อันนี้เสียงเหมือนคนจะเป็นลมนะเนี่ย
พ่อพาไปตกเบ็ดหน่อยบะ
อ่ะอาจารย์มาพอดีแล้วก็ปิดคลิปให้หน่อยครับ ปิดคลิปกับพี่ตูลูหน่อย โอ้โหมือทำไมดำเลย
เอาวันนี้ก็ชอบคลิปนี้ไลน์นี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองทางเพจช้างแห่งงานพลายขวัญเมืองฝากด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ตู